จะกลับแล้วจ้ะพ่อ
ใช่จ้ะ
พอดีเลยฉันกำลังหารถไปตลาดไม่มีใครเรียกพ่อไปไหนใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีจ้ะงั้นเชิญจ้ะ
จ้าจ้าจ้า อุ๊ยตาย แหวนใครตกอยู่ตรงนี้ ไพรินเม็ดสวยสวย ของพ่อหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ใช่จ้ะ แต่
คุณพี่เขาเปลี่ยนไปมากไหนรู้ไหม เขาเปลี่ยนไปจากวันที่เขามาขอมั่นฉันด้วยแหวนไพลิน
รู้ว่า จะเป็นของคุณลำเจียก
ในไหลมีอะไรหรือ ฉันกำลังจะเอนหลังอยู่พอดี หรือว่า เมื่อครู่ฉันให้เงินค่าจ้างไม่ครบ
ไม่ใช่ขอรับคือ ผมต้องการจะเอาแหวนมาคืน
แหวน
วงนี้ ใช่แหวนของคุณลำเจียกหรือไม่ขอรับ ผมได้ยินคุณลำเจียกพูดถึงแหวนไพลิน พอดีผมเจอมันตกอยู่ที่รถผมเลยคิดว่าน่าจะใช่วงนี้
ตกอยู่ที่รถ มันจะไปตกอยู่ในนั้นได้ยังไงในเมื่อฉันเอาแหวนของฉัน
ไอ้ไหล แกกล้าดียังไง ที่ขึ้นมาเหยียบถึงบนตึกนี่ ฮะ แกกล้าดียังไง
คือคือ กับผม
นี่หล่อน หล่อนเอาแหวนของฉัน ให้มันงั้นหรือ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณพี่
ค่าจ้างลากรถ มันคงแพงมากสินะ ไอ้ชายชู้
คุณหลวงกำลังเข้าใจกับผมผิดนะขอรับ
แกจะแก้ตัวยังไง ฉันก็ไม่ฟังแก วันนี้ ฉันจะเอาเลือดชายชู้แกออกมาล้างตีน ไอ้ไร
ตัวอยู่กับใคร แต่ใจฉันยังรักเธอ เธอคือรักที่ซ่อนอยู่